สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผม FSL จูคนดีคนเดิมครับผม ที่ผมได้แบบว่า กล่องเขาเรียกว่าสุ่มอาหารนะครับผม คือแม่ผมสุ่มอาหารให้ผมครับทุกคน คือแม่ผมอยู่ที่ทำงานแล้วนะครับผม แล้วก็สุ่มอาหาร เอ้ย ไม่ได้สุ่ม แม่ผมสั่งให้ผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับผม ก็คือการสุ่มสำหรับตัวผมนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวผัดนะครับผม เพราะว่ากลิ่นแบบข้าวผัดแล้วเขาให้แตงกวามาด้วย เดี๋ยวเปิดอันนี้ดูกัน กล่องใหญ่มากผม และเป็นข้าวผัดจานยักษ์ ข้าวผัดปู ทุกคนครับผม ข้าวผัดปูครับผมดู ใหญ่มาก ขอไปเอาช้อนก่อนครับ นี่ดูปู ปูเป็นตอนๆน่ะ แล้วก็ไข่ปูนะครับผม แล้วก็มีอีกสองกล่องนะครับผม ให้ดูก่อน ก็อีกกล่อง เอ้ย อีกสองกล่อง อันนี้ก็จะเป็น น่าจะปลาหมึกอะไรสักอย่างครับผม มันเป็นปลาหมึกนะครับผม ปลาหมึกไข่ครับผม ไข่ปลาหมึกครับผม ก็เป็นไข่ปลาหมึกครับผม ผัดไข่ปลาหมึก โอเค อันหนึ่ง อันหนึ่ง เขาก็แปะสติกเกอร์ไว้ แปะสกอตเทปเอาไว้นะครับผม ก็เป็นอะไร เป็นอะไร มึงฉีดวัคซีนไง เจ็บ ต้องเกร็งแขนนะครับผม แกะยากเกิน กลิ่นก็แบบกลิ่นต้มยำนะครับผม ก็เป็นปูนะครับผม ก็มีตะไคร้นะครับ ก็ปูอะไรสักอย่าง ปูผัดอะไรไม่รู้เลยครับ ก็หอมนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะผม สองอย่าง เราจะกินข้าวผัดก่อน กินให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวผมขอตักใส่จานก่อน แยกแป๊บหนึ่งครับผม มันแบบเยอะมากอะ นี่คือผมกินข้าวเที่ยงนะครับผม เพราะว่าผมเรียนออนไลน์นะครับ ก็กินข้าวเที่ยง เหลืออีก 10 นาที ไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันนะ ก็ประมาณนี้นะผมก็นี่ กลมกล่อมครับผม อันนี้ปู ไข่ อร่อยแตงกวาอย่างเยอะ ผมน่าจะกินไม่หมดนะครับผม เยอะมาก เดี๋ยวผมน่าจะเก็บใส่ตู้เย็น เขามีพริกน้ำปลามาให้ด้วยนะคุณผู้ชม ต้องกินกับข้าวผัด เขาให้มาอันเดียวอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม ดูคลิปผมเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับผม บ๊ายบาย กินให้ดูนิดหน่อย